ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีน้องบัดดี้มาเป็นเพื่อนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะสามารถ connect กับไพ่สำรับนี้ได้แล้วหรือยัง จริงๆแล้วได้มาก็ลองถามไพ่มีสัมภาษณ์กันมีคุยเล่นๆกันบ้าง แต่ว่ามันก็ยังมีบางจุดหรือว่าบางมุมมองที่ไพ่อยากจะสื่อสารแต่เราเองนั่นแหละที่ยังแปลความหมายไม่ได้ แล้วก็มาฝึกแปลเหมือนกันกับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมอันเนี้ยบางทีมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราเหมือนกับว่ามา ชวนคุยกันเรื่องราวมันอาจจะแบบ เราอาจจะไปเจอบทความหรืออะไรมาแล้วก็มาแบ่งปันกัน วันนี้ได้2ดาบ Nine of Pentacles Hierophant จะบอกว่า2ดาบอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจทำบางอย่างหรือ บางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจว่า ช่างมันฉันปิดหูปิดตาฉันไม่สนใจฉันไม่เอาแล้วเธออย่ามายุ่งกับฉันอีกแบบนี้ก็ได้ Nine of Pentacles Nine of Pentacles เนี่ยก็คือคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นความรักตัวเองการเงินสุขภาพการงานทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถดูแลตัวเองได้ไม่จำเป็นต้อง มีใครมาอยู่ด้วยแต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ย ทุกคนมันต้องมีความปรารถนาที่อยากจะมีใครสักคนชวนคุยชวนคิดเป็นเพื่อนหรือว่าชวนทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆก็ยังดีมันก็เป็นสีสันเนาะแล้วก็ Hierophant ก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทีนี้เนี่ยเรามองเห็นว่าในไพ่เนี่ยมันก็จะ มีเหรียญเงินด้วยนะก็เลยคิดว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้การเงินคล่องอาจจะต้องไป ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ท่านจะช่วยเราให้ มีเงินมีกำลังทรัพย์เพราะทุกอย่างในสมัยนี้เนี่ย ต้องมีการขับเคลื่อนด้วยเงินเนาะ ยังไงแล้ววันนี้ก็ขอให้สนุกกับการรับชมมีสาระบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างสนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็ถือว่าเน้นทำยอดไม่เน้นทำนายนะคะสวัสดีค่ะ